ควันเริ่มเยอะแล้วนะครับ นี่ไม่ได้สำลักแกล้งนะสำลักจริงนะฮะ เป็นรถจักรไอน้ำ สี่หก หมายเลขเจ็ดหนึ่งสามนะครับ ที่กำลังทำการ อุ่นเตานะครับ ต้มน้ำ เพื่อ เอาไอน้ำนะครับ สร้างแรงดันนะครับ ในการขับเคลื่อนรถ นี่ก็เป็นรถจักรไอน้ำที่ใช้ในงานแสดง งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เราก็จะได้เห็นทุกปีครับ แสดงของ เริ่มเคลื่อนตัวไปที่งานแสดงหกโมงครึ่งนะครับ เพื่อต้มน้ำตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสาม เป็นรถจักรไอน้ำนะครับ รุ่นที่ยังใช้ฟืนที่ยังวิ่งได้อยู่ในไทย สองคันนะครับ ที่ยังใช้ฟืนอยู่ ส่วนแปรฟิสิกส์นะครับ อีกสองคันนั้นเป็นการดัดแปลงใส่ เป็นระบบน้ำมันเตาผสมแก๊สไปแล้วครับ
น้ำแม่น้ำบางทีมันจะมีความเป็น
This one, don't, don't tell me that I might steal it.
This one is almost almost broken. เวลาเอาไปใช้เนี่ย
Wait till you get to sixty-nine, it will be the problem.
กันด้วยแล้วก็มีเรื่องของการเวลาเขาไปต้มน้ำ มันจะเดือดก่อนแล้ว ไม่ได้ มันจะเดือดแล้วน้ำมันจะข้าง มันเดือดข้างพูดง่ายๆว่าเดือดข้าง พอเดือดข้างเนี่ยแต่ว่ามันไม่
ยาว นั่งพี่บอยยาวเลย